นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ อัปปมาโทจะธัมเมสุ เอตัมมังคลมุตตมันตี โยมเชิญ เปลี่ยนอิริยาบถนั่งเจริญภาวนานะโยมนะ จะได้ฟังธรรมได้สะดวก นั่งให้สบายนั่งให้ ผ่อนคลาย ดำรงสติให้มั่นอยู่กับกายของเรา ตั้งจิต รับ ตั้งคำกายของตนให้รับพระธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตั้งกายตนดำรงสติให้คงมั่น ดำเนินจิตอยู่ในภาวนา ณ บัดนี้อาตมาภาพ จะได้วิสัชนาพระธรรมเทศนาแห่งวันธรรมสวนมัย ในอัปปมาโทจะธัมเมสุ ความไม่ประมาทในธรรมเป็นมงคลแก่ชีวิตอย่างไร เพื่อเป็นเครื่องประเทืองปัญญา เสริมศรัทธาความเชื่อประสาทะความเลื่อมใส แก่ท่านทั้งหลายพอสมควรแก่เวลาสืบไป ดำเนินความเรื่องความไม่ประมาทในธรรม เป็นมงคลแก่ชีวิตอย่างไรนี้ เป็นพระธรรมเทศนา ในกันสุดท้ายในพรรษานี้ ขอเชิญท่านทั้งหลายได้สดับตรับฟังซึ่งพระธรรมเทศนาต่อไป ท่านทั้งหลาย อุปมาในการก่อสร้างอาคาร จำเป็นต้องมีเสาหลักค้ำจุนตัวอาคารไว้ฉันใด ในการสร้างความดีทุกชนิด ก็จำเป็นต้องมีความไม่ประมาท เป็นแกนหลักรองรับฉันนั้น ความไม่ประมาทคืออะไร ความไม่ประมาทคือความมีสติกำกับตัวอยู่เสมอ ไม่ว่าจะคิดจะพูดจะทำสิ่งใด ย่อมไม่ถลำลงไปในทางที่เสื่อม และไม่ยอมพลาดโอกาสในการทำความดี ตระหนักดีถึงสิ่งที่ต้องทำ ถึงกรรมที่ต้องเว้น ใส่ใจสำนึกอยู่เสมอในหน้าที่ ไม่ปล่อยปละละเลยกระทำอย่างจริงจัง และดำเนินรุดหน้าตลอดเวลา ความไม่ประมาทเป็นคุณธรรมที่สำคัญยิ่ง กล่าวได้ว่าคำสอนในพระพุทธศาสนาทั้งหมด เมื่อสรุปแล้วก็คือคำสอนให้เราไม่ประมาท ดังจะเห็นได้จากปัจฉิมโอวาท ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในมหาปรินิพพานสูตรว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บัดนี้เราจะเตือนเธอทั้งหลาย สังขารทั้งหลายเป็นของไม่เที่ยง มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา เธอทั้งหลายจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด ไม่ประมาทในธรรมหมายความว่า คำว่าธรรมในที่นี้ก็หมายถึง คำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เวลาแปลเอาความท่านแปลว่าเหตุ หมายถึงต้นเหตุ ข้อธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าทุกข้อ ถ้าดูให้ดีแล้วล้วนแต่เป็นคำบอกเหตุทั้งสิ้น คือบอกว่าถ้าทำเหตุอย่างนี้แล้วจะเกิดผลอย่างนี้อย่างนั้นเช่น ความขยันหมั่นเพียรเป็นเหตุให้เกิดความเจริญ ความเกียจคร้านเป็นเหตุให้เกิดความเสื่อม ความไม่ประมาทในธรรมจึงหมายถึงความไม่ประมาทในเหตุ ให้มีสติรอบคอบตั้งใจทำเหตุที่ดีอย่างเต็มที่ เพื่อให้บังเกิดผลดีตามมานั่นเอง ลักษณะของผู้ที่ยังประมาทอยู่นั้นท่านบอกไว้ว่ามีอยู่3ประเภท คือ 1. กุสีตะ พวกกุสีตะคือพวกไม่ทำเหตุดี แต่จะเอาผลดี เป็นพวกเกียจคร้าน เช่น เวลาเรียนไม่ตั้งใจเรียนแต่อยากสอบได้ งานการไม่ทำแต่ความดีความชอบจะเอา ไม่ทำประโยชน์แก่ใครแต่อยากให้คนทั้งหลายนิยมชมชอบ ทานศีลภาวนาไม่ปฏิบัติแต่อยากไปสวรรค์นิพพาน อย่างนี้ก็มีมาก 2. พวกทุจริตะ คือพวกทำเหตุเสียแต่จะเอาผลดี เป็นพวกทำอะไรตามอำเภอใจ แต่อยากได้ผลดีเช่น ทำงานเหลวไหลเสียหาย แต่พอถึงเวลาพิจารณาผลงานอยากได้เงินเดือนเพิ่ม2ขั้น ปากเสียเที่ยวชอบว่าเขาทั่วบ้านทั่วเมือง แต่อยากให้คนทุกคนรักตัว อย่างนี้ก็มีไม่น้อย 3. พวกสิถิละ คือพวกทำเหตุดีเล็กน้อย แต่จะเอาผลดีมากๆ เป็นพวกค้ากำไรเกินควร เช่นจุดธูป3ดอกบูชาพระ แต่จะเอาถึงสวรรค์นิพพานมีนางฟ้าเทวดา คอยรับใช้เป็นหมื่นเป็นแสน อ่านหนังสือวันละ1ชั่วโมง แต่จะเอาที่1ในชั้น เลี้ยงข้าวเขาจานหนึ่งแต่จะให้เขาจงรักภักดีไปจนตัวตาย อย่างนี้ก็มีเยอะ รวมความแล้วผู้ที่ยังประมาทนั้นรวมได้มีอยู่3ประเภทคือ1พวกไม่ทำเหตุดีแต่จะเอาดีหนึ่ง พวกทำเหตุเลวแต่จะเอาผลดีหนึ่ง พวกทำเหตุน้อยแต่จะเอาผลมากหนึ่ง ส่วนผู้ไม่ประมาทในธรรม มีคุณสมบัติตรงข้ามกับคนสามจำพวกดังกล่าว คือจะต้องไม่เป็นคนหูเบาในการทำเหตุ ต้องทำเหตุแต่เหตุที่ดี ทำให้เต็มที่ทำให้สมผล ผู้ที่ไม่ประมาททุกคนจะต้องมีสติอยู่เสมอ สติคืออะไร สติคือความระนึกนึกได้ถึงความผิดชอบชั่วดี เป็นสิ่งกระตุ้นเตือนให้คิดผู้ทำในสิ่งที่ถูกต้อง ทำให้ไม่ลืมตัวไม่เผลอตัว ใช้ปัญญาพิจารณาใคร่ครวญสิ่งต่างๆได้ ธรรมชาติของจิตมีการนึกคิดตลอดเวลา การนึกคิดนี้ถ้าไม่มีสติกำกับแล้ว ก็จะกลายเป็นความคิดฟุ้งซ่านไปตามอารมณ์ต่างๆ ใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้ แต่ถ้ามีสติกำกับแล้วจะทำให้ไม่เผลอควบคุมความนึกคิดได้ ไม่ปล่อยใจให้เลื่อนลอยไป ไม่ปล่อยอารมณ์ให้เป็นไปตามสิ่งที่มากระทบ หน้าที่ของสติคือหนึ่ง สติเป็นเครื่องทำให้เกิดความระมัดระวังป้องกันภัยที่จะมาถึงตัว คือระแวงในสิ่งที่ควรระแวง และระวังป้องกันภัยที่จะมาในอนาคต ความระแวงก็หมายถึงความกริ่งเกรงล่วงหน้าว่าจะมีความเสียหายอันใดเกิดขึ้น เช่นคนขับรถขณะฝนตกถนนลื่น ก็ระแวงว่ารถจะคว่ำ รถจะอื่นจะมาสวนในกระชั้นชิด ส่วนความระวังคือการป้องกันไม่ให้ภัยชนิดนั้นเกิดขึ้น เช่น ลดความเร็วลง ตั้งใจขับมากขึ้น อย่างนี้เป็นต้น 2 สติเป็นเครื่องยับยั้งเตือนไม่ให้ตกไปในทางเสื่อม ไม่ให้มัวเมาลุ่มหลง ไม่ให้เพลิดเพลินในสิ่งที่เป็นทุกข์เป็นโทษต่อตนเอง เช่น เพื่อนชวนไปดื่มเหล้ามีสติยับยั้งตัวว่าอย่าไป เพราะเป็นโทษต่อตัวเอง 3 สติเป็นเครื่องกระตุ้นเตือนให้ขวนขวายในการสร้างความดี ไม่แช่เชือนหยุดอยู่กับที่ ไม่ทอดทุระ ไม่เกียจค้าน ป้องกันโรคนอนบิดติดเสื่อ การงานเบื่อทำไม่ไหว ข้าวปลากินได้อร่อยดี 4. สติเป็นเครื่องเร่งเร้าให้มีความขมักเขม้น คือเมื่อเตือนตัวเองให้ทำความดีแล้วก็ทำอย่างเอาจริงเอาจัง ไม่อืดอาดยืดยาดทำแบบเรื่อยๆเฉยๆ 5. สติเป็นเครื่องทำให้เกิดความสำนึกในหน้าที่อยู่เสมอ ตระหนักถึงสิ่งที่ควรทำและไม่ควรทำ ตระหนักถึงสิ่งที่ทำแล้วและยังไม่ได้ทำ 6. สติเป็นเครื่องทำให้เกิดความละเอียดรอบคอบในการทำงาน ไม่สะเพร่าชะล่าใจสิ่งนั้นว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยไม่เป็นไร มีคำอุปมาเรื่องสติไว้มาก สติเหมือนเสาหลักเพราะปักแน่นในอารมณ์ คือคนที่มีสติจะไตร่ตรองคิดในเรื่องใด ใจก็จะปักแน่นไตร่ตรองในเรื่องนั้นอย่างละเอียดถี่ถ้วน ไม่คิดฟุ้งซ่านไปเรื่องอื่น คิดไตร่ตรองจนเข้าใจแจ่มแจ้งทะลุผุโปร่ง ท่านจึงเปรียบสติเหมือนเสาหลัก สติเหมือนนายประตู คอยเฝ้าดูสิ่งต่างๆที่จะเข้ามากระทบใจ ทางตาทางหู ทางจมูกลิ้นกายตลอดจน เฝ้าดูอารมณ์ที่ใจคิด ถ้าสิ่งใดเกิดขึ้นสติก็จะใคร่ครวญทันทีว่า ควรปล่อยให้ผ่านไปหรือไม่ หรือควรหยุดไว้ก่อน ปรับปรุงแก้ไขให้ดีเสียก่อน สติเหมือนขุนคลังเพราะคอยตรวจตาอยู่ทุกเมื่อ ว่าของที่ได้เข้ามาใช้ออกไปมีเท่าไหร่ งบบุญงบบาปของเราเป็นอย่างไร ตรวจตาดูอย่างละเอียดถี่ถ้วน ไม่ยอมให้ตัวเองเป็นหนี้บาป สติเหมือนหางเสือ เพราะเป็นตัวควบคุมเส้นทางดำเนินชีวิตของเราให้มุ่งตรงสู่ความสำเร็จในเป้าหมายที่วางไว้ ไม่หลงไปทำในสิ่งที่ไม่ควรเหมือนคอยระวังไม่ให้เรือไปเกยตื้น ประโยชน์ของสตินั้นมีมากมาย 1. ควบคุมรักษาสภาพจิตให้อยู่ในภาวะที่เราต้องการ โดยการตรวจตาความคิดเลือกรับสิ่งที่ต้องการไว้ และกันสิ่งไม่ต้องการออกไป ตึกกระแสความคิดให้เข้าที่ ทำจิตให้เป็นสมาธิได้ง่ายเช่น จะดูหนังสือก็สนใจคิดติดตามไปตลอดไม่ฟุ้งซ่าน ไม่คิดเรื่องอื่น จะทำสมาธิใจก็จะรดนิ่งสงบตั้งมั่น ละเอียดอ่อนไปตามลำดับ ไม่ฟุ้งซ่าน ไม่วอกแวก มีคำกล่าวไว้ว่า ที่ใดมีสติ ที่นั่นมีสมาธิ ที่ใดมีสมาธิ ที่นั่นมีสติ 2. ทำให้ร่างกายและจิตใจอยู่ในสภาพเป็นตัวของตัวเอง ไม่เป็นทาสของอารมณ์ต่างๆเช่นความโกรธเคืองความลุ่มหลงมัวเมา จึงมีความโปร่งเบาผ่อนคลายเป็นสุขโดยสภาพของมันเอง พร้อมที่จะเผชิญความเป็นไปต่างๆและจัดการกับสิ่งทั้งหลายที่เกิดขึ้นอย่างถูกต้องเหมาะสม 3. ทำให้ความคิดและการรับรู้ขยายวงกว้างออกไปได้โดยไม่สิ้นสุด เพราะไม่ถูกบีบคั้นด้วยกิเลสต่างๆจึงทำให้ความคิดของเราเป็นอิสระมีพลังแต่มีสติควบคุม เหมือนเรือที่มีหางเสือควบคุมไว้เป็นอย่างดี ย่อมสามารถแล่นตรงไปในทิศทางได้ต้องการไม่วกวน 4. ทำให้การพิจารณาสืบค้นด้วยปัญญาดำเนินไปได้เต็มที่ เพราะมีความคิดที่เป็นระเบียบ มีใจซึ่งมีพลังเข้มแข็ง จึงเป็นการเสริมสร้างปัญญาให้บริบูรณ์สมบูรณ์ 5. ชำระพฤติกรรมทุกอย่างทั้งทางกายวาจาใจให้บริสุทธิ์ เพราะมีสติจึงไม่เผลอไปเกิดกั้วบาปอกุศลกรรม ทำให้ประพฤติกรรมต่างๆเป็นไปด้วยปัญญาหรือเหตุผลที่บริสุทธิ์ การฝึกสติให้เป็นคนไม่ประมาททำได้ตามนี้คือ 1. มีสติระลึกถึงการละเว้นทุจริตทางกายทางวาจาทางใจอยู่เนืองๆอย่าให้ขาด จะไปทำชั่วทำบาปอะไรเข้า ก็ให้มีสติได้ระลึกทันทีว่าสิ่งที่กระทำนั้นเป็นบาปหรือไม่ ถ้าเป็นบาปก็ไม่ยอมทำโดยเด็ดขาดก็อย่าทำ 2. มีสติระลึกถึงการประพฤติสุจริตทางกายวาจาใจอยู่เนืองๆอย่าให้ขาด จะทำอะไรก็มีสติระลึกได้เสมอว่า สิ่งที่กำลังจะทำนั้นเป็นบุญเป็นกุศลหรือไม่ ถ้าเป็นกุศลก็ให้ทำ 3. มีสติระลึกถึงความทุกข์ในอบายภูมิเนืองๆมิให้อย่าได้ขาด ถ้ามีสติระลึกเสมอว่าการเกิดในอบายภูมิเป็นสัตว์นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานนั้นมีทุกข์มากเพียงไร เมื่อระลึกได้เช่นนี้ก็ไม่ยอมทำชั่วเลย เพราะเกรงว่าจะต้องไปเกิดในอบายภูมิเช่นนั้น 4 มีสติระลึกถึงความทุกข์อันเกิดจากการเวียนว่ายตายเกิดของสัตว์ในวัฏสงสารอยู่เนืองๆมิได้ขาด มีสติระลึกได้ว่า ถ้าเรายังต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่อย่างนี้ ก็ต้องมีการเกิดแก่เจ็บตายเป็นทุกข์ร่ำไป จึงหาโอกาสปฏิบัติธรรมอย่างเต็มที่เพื่อให้เข้านิพพานได้เร็วที่สุดจะได้หมดทุกข์ เมื่อระลึกเช่นนี้บ่อยๆย่อมไม่หลงในอารมณ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความหลง ไม่กำหนัดในอารมณ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัด ไม่ขัดเคืองในอารมณ์ที่เป็นที่ตั้งแห่งความขัดเคืองได้ในที่สุด 5. ให้มีสติระลึกถึงกรรมฐานภาวนาที่จะละราคะโทสะโมหะ ให้ขาดจากสันดานอยู่เนืองๆอย่าให้ขาด มีสติระลึกได้ว่าการที่เราจะทำดีหรือทำชั่วนั้น ขึ้นอยู่กับใจของเราเป็นสำคัญ ว่าใจของเราเข้มแข็งทรงพลัง เอาชนะความทะยานอยากต่างๆได้หรือไม่ และวิธีที่จะฝึกใจได้ดีที่สุดก็คือการฝึกทำสมาธิ ต้องหาเวลาทำสมาธิภาวนาอย่างสม่ำเสมอ สิ่งที่ไม่ควรประมาทอย่างยิ่งมีอยู่หลายประการ 1. ไม่ประมาทในเวลา มีสติเตือนอยู่เสมอว่า วันหนึ่งคืนหนึ่งล่วงไปบัดนี้เราทำอะไรอยู่ อย่ามัวเมาทำสิ่งไร้สาระเช่นเล่นไพ่คุยโม้ดูแฟชั่น ให้เร่งรีบทำงานให้เต็มที่แข่งกับเวลาเพราะเวลามีน้อย เมื่อเกินกินชีวิตไปแล้วก็เรียกกลับคืนมาไม่ได้ 2. ไม่ประมาทในวัย มีสติเตือนอยู่เสมอว่า อย่าคิดว่าตัวเองเป็นเด็กอยู่ จึงเที่ยวเล่นเพลิดเพลินไปวันหนึ่งวันหนึ่ง เพราะถ้านับอายุตั้งแต่ชาติแรกๆจนถึงบัดนี้ แต่ละคนต่างมีอายุคนละหลายกัปแล้ว 3. ไม่ประมาทในความไม่มีโรค มีสติเตือนตนอยู่เสมอว่า อย่าคิดว่าเราจะแข็งแรงอยู่อย่างนี้ตลอดไป ถ้ากรรมชั่วในอดีตตามทันอาจป่วยเป็นโรคไม่สบายเมื่อไหร่ก็ได้ เพราะฉะนั้นในขณะที่สุขภาพยังดีอยู่นี้ ต้องรีบขวนขวายสร้างความดีให้เต็มที่ 4. ไม่ประมาทในชีวิต มีสติเตือนตนอยู่เสมอว่า อย่าคิดว่าเรายังมีชีวิตอยู่สุขสบายดี เราจะยังมีชีวิตอยู่อีกนาน เพราะจริงๆแล้วเราอาจจะตายเมื่อไหร่ก็ได้ มัจจุราชไม่มีเครื่องหมายนำหน้า จึงรีบขวนขวายในการละความชั่ว สร้างความดีและทำจิตใจให้ผ่องใสอย่างเต็มที่ ทุกรูปแบบทุกโอกาส 5. ไม่ประมาทในการงาน มีสติเตือนตนอยู่เสมอว่าจะทำงานทุกอย่างที่มาถึงมือให้ดีที่สุด ทำอย่างทุ่มเทไม่ออมมือ ทำงานไม่ให้คั่งค้าง ไม่ท้อถอย ไม่ผัดวันประกันพรุ่ง 6. ไม่ประมาทในการศึกษา มีสติเตือนตนอยู่เสมอว่า จะขวนขวายหาความรู้อย่างเต็มที่ อะไรที่ควรอ่านควรท่องก็จะรีบอ่านรีบท่องโดยไม่แช่เชือน ตระหนักถึงคุณค่าและความสำคัญของการศึกษาหาความรู้ ซึ่งจะเป็นกุญแจไขปัญหาชีวิตได้ 7. ไม่ประมาทในการปฏิบัติธรรม มีสติเตือนตนอยู่เสมอว่า จะปฏิบัติธรรมอย่างสม่ำเสมอไม่ย่อท้อ โดยเริ่มตั้งแต่บัดนี้ ไม่ใช่รอจนแก่เฒ่าค่อยเข้าวัด จะฟังเทศน์ก็หูตึงฟังไม่ถนัด จะนั่งสมาธิก็ปวดเมื่อยขัดยอกไปหมด ลุกก็โอยนั่งก็โอย เมื่อระลึกได้เช่นนี้ จึงมีความเพียรใส่ใจในการปฏิบัติธรรม เพราะทราบดีว่าการปฏิบัติธรรมนั้นทำให้เกิดความสุขแก่ตนทั้งโลกนี้และโลกหน้า และเป็นวิธีการเดียวเท่านั้น ที่จะทำให้เราสามารถบรรลุเป้าหมายอันสูงสุดแห่งชีวิตคือนิพพาน อานิสงส์การไม่ประมาทในธรรมมีอเนกประการหนึ่ง ทำให้ได้รับมหากุศล สอง ทำให้ชื่อว่าเป็นผู้ไม่ตาย สมเหมือนดังพุทธวจนะที่กล่าวไว้ สาม ทำให้ไม่ตกไปสู่อบายภูมิ สี่ ทำให้คลายจากความทุกข์ ห้า ทำให้เพลิดเพลินไม่เบื่อหน่ายในการสร้างความดี หก ย่อมมีสติเป็นทางมาแห่งการสร้างกุศลอื่นๆ เจ็ด ย่อมได้รับความสุขในการดำรงชีพ แปด เป็นผู้ตื่นตัวไม่เพิกเฉยละเลยในการสร้างความดี 9 ความชั่วความไม่ดีต่างๆย่อมสูญสิ้นไปโดยเร็ว ดังพระดำรัสที่พระพุทธองค์ทรงแสดงไว้ว่า ปมาโทมัจจุโนปะทัง ความประมาทเป็นทางแห่งความตาย อัปปมาโทอะมะตังปะทัง ความไม่ประมาทเป็นทางอมตะ เวลาใดบัณฑิตกับความประมาท กันความประมาทด้วยความไม่ประมาท เมื่อนั้นเขานับว่าได้ขึ้นสู่ปราสาทคือปัญญา จะไร้ความเศร้าโศก สามารถมองเห็นประชาชนผู้โง่เขลา ผู้ยังต้องเศร้าโศกอยู่ เสมือนคนยืนอยู่บนยอดเขา มองลงมาเห็นฝูงชนที่ยืนอยู่บนพื้นฉะนั้น แสดงพระธรรมเทศนาเรื่อง อัปปมาโทจะธัมเมสุ เอตัมมังคลมุตตมัง ความไม่ประมาทในธรรมเป็นมงคลแก่ชีวิตอย่างไร ก็สมควรแก่เวลา ขอท่านพุทธบริษัททั้งหลาย จงเป็นผู้ไม่ประมาทในธรรมทั้งปวง มีสติให้มาก จะได้มีชีวิตที่มีแต่ความสุขความเจริญตลอดไป อาตมาภาพขอยุติ ซึ่งพระธรรมเทศนาลง คงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้